รามอินทราเพจซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะครับ ขายอสังหาริมทรัพย์ธรรมดาโลกไม่จดจำครับต้องขายอสังหาริมทรัพย์กับการช่วยเหลือช้างไทยครับวันนี้ อภินันทนาการพิเศษนะครับเรามี mission มีภารกิจนะฮะกับช้างไทยวันนี้ใบเตยครับตัวนี้เออใบบัวน้องบัว
แม่ใบเตยจ้ะ
เอ่อนะครับวันนี้เพิ่งแปดเดือนครับน่ารักมากโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะฮะโอ้ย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 อ่ะครับ นี่คือความสนุกสนานความน่ารักของช้างไทยนะครับช้างเป็นสัตว์ ใหญ่สัญลักษณ์ของประเทศไทยคือช้างเป็นสัญลักษณ์
บัวดูทำดู
ประจำ ครับนะฮะ อันนี้แปดเดือนน่ารักมากขี้เล่นโอ้ยเน้นจับหางเลยจับหางนะ นะครับผมเพจซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ท่านที่สนใจ
จับหาง
มองหาที่ดินราคาถูกๆไม่แพงทั่วกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับติดต่อติดตามผมได้เลยปฏิวัติกำจัดภัยศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับนะฮะชัดเจนถูกจริงฝากขายก็ได้นะครับคอนโดอพาร์ตเมนต์นะครับ
บัวเอ้ยเพื่อนเพื่อน
อยากเล่นด้วย
เออมันน่ารักแต่ตอนเด็กนะดูสิ
เขาเขาเขารู้งานนะคะเห็นเขาเห็นกล้องปั๊บอ่ะรู้งานแล้ว
โอ
เล่นกล้อง
้
ใบเตยเอ้ยพ่อก่อน
จ้า
เดี๋ยวจับหางจับหางหน่อยครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับไลฟ์สดฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วก็ mission ภารกิจของเราก็คือว่ารายได้ส่วนหนึ่งจากการขายที่ดิน
แม่เขาก็หวงเหรอ
อสังหาริมทรัพย์หรือเครื่องจักรของมือสอง ผมจะช่วยเหลือช้างไทยโดยการนำของโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับที่เป็นคนจุดประกายให้เราว่ารายได้ส่วนหนึ่งเราไปช่วยช้างไทยนะครับที่นี่ ช้างไทย ซาฟารีที่พัทยานะครับวันนี้ลงบรรยากาศจริงๆนะครับเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์ติดต่อติดตามผมได้เลยนะครับวันนี้ ลงมาช่วยช้างนะครับบรรยากาศสบายๆน่ารักมากเลยครับโอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วโอ้ยกลัวแล้วโอ้ยจับจับขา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 โอ้ยจับขาจับขาจับขา แหม่โอ้ย ได้ปะ ชนเลยโอ้ยเอ้ย นี่
อร่อย
เอ้ยนี่ เอ้ยเอ้ยนี่
งอนแล้วงอน
เอ้ ยจับหางโอ้ยจับหางอ่ะเอ้ยเอ้ยอันนี้โอ้ยจับหางเลยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย นี่คือ
น้องใบบัว
น้องไปโอ้ โอ้
นี่ไงบัวเอ้ย
อ่า อ่า
บัว
อ่าเร็วเร็วเร็ว
น้ำเต่ากับไปเอาตะโกมาสวยมาแน่กับไปหายายาที่เอาต้นกล้วย
เอาโอเคขอจบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ